นี่นี่คือรถแม่บ้านนะฮะ ก่อนจะออกนะฮะเขาจะเขาจะทำให้อย่างนี้เลยนะฮะ ก่อนจะส่งไปต่างจังหวัด หรือก่อนจะลูกค้ามาเอามาดูเนี่ยนะฮะไม่ต้องห่วงเลย เกียร์ดงเกียร์ดุมเช็คสภาพให้อย่างนี้เลยนะฮะ รถแม่บ้านนะ นี่นะฮะ นะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็คือเขาเช็คให้หมดนะ ต่างจังหวัดเนี่ยสามพันสามเองนะฮะพร้อมส่งเนาะนี่ฮะก็คือแม่บ้านมือสองจากญี่ปุ่นนะ สภาพอย่างนี้เลยอ่ะสเตนเลสเนี่ยไม่มีสนิมเลยนะฮะ โซ่เลยเขาขัดให้หมดนะ อันนี้เป็น Bridgestone นะฮะตะกร้าให้พร้อมนะฮะ รวมส่งนะ คุณไม่ต้องห่วงเลยว่า จะคิดค่าส่งเท่าไหร่นะ ถ้าคิดสามพันสามก็คือรวมส่งอยู่แล้วนะฮะ เหมาเลย เชียงลงเชียงรายเชียงใหม่ ไกลแค่ไหนอุบลส่งหมดนะฮะสามพันสามร้อยบาท แล้วก็จะเช็คอย่างนี้ให้หมดเลยนะฮะ แต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ก็มีนะฮะ